สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ จากการที่เรามาสังเกตสำรวจดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ทุเรียนต้นนี้อายุ สอง ปีกว่านะครับ ในช่วงก่อนหน้านั้นใบของเขาดูเปล่งปลั่งมีสีเขียวเยอะแยะดีมาก แต่ระยะหลังๆที่ฝนตกชุกๆที่บึงกาฬตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมานั้นฝนตกบ่อยมากตกชุกมาก นั่นคือสาเหตุหนึ่งแหละที่เราสังหรณ์ใจว่าระบบรากของทุเรียนต้นนี้น่าจะมีปัญหา และวันนี้เรามาสังเกตเห็นว่าใบเก่าเขาเริ่มมีเหลืองร่วงลงมานะครับอ้าวเดินไปทางโน้นเลย เมื่อใบเก่าเขามีการร่วงหล่นลงมาในลักษณะอย่างนี้แล้ว เราจึงสำรวจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่านี่มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ ปรากฏว่าเราเห็นลักษณะเป็นปุ่มน้ำเยิ้มออกมา นี่คือลักษณะเน่าคอดินนะครับ เน่าคอดินนี่ก็จะเกิดจากเรื่องของเชื้อราไฟทอปธอร่า วิธีการแก้ไขนะครับ เราก็จะทำการขูดเปลือกนี้ออกบางๆก่อนนะครับ ดูสภาพแผลเขาก่อนว่ามันใหญ่โตแค่ไหนนะครับ อ่า ปรากฏว่าพอเราขูดแล้วเห็นแค่นิดเดียวนะครับ เมื่อกี้นี้เห็นน้ำเยิ้มออกมา เพราะฉะนั้นเห็นนิดเดียวตัวนี้เป็นรูกลมๆอย่างนี้ มีความเป็นไปได้ว่ารูกลมนี้อาจจะเป็นมอดนะครับ มอดเจาะเข้าไป ดังนั้นวิธีการแก้ไขนะครับ เราก็จะใช้น้ำยาฉีดมด ฉีดเข้าไปตรงรูนี้หนึ่งละสองใช้ตัวนี้ครับ อ่า เมื่อเราใช้น้ำยาฉีดมด ฉีดเข้าไปตรงนี้เสร็จแล้วฉีดให้ทั่วเลยนะครับ ฉีดทั้งหมด อ่า ต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็จะใช้นี่ครับ นี่คืออ่าปูนแดง ปูนแดงแล้วก็นี่คือน้ำส้มควันไม้นะครับ เราก็จะเอาน้ำส้มควันไม้ผสมลงไป แล้วเราก็จึงใช้ตัวนี้แหละไปทา แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เอายาฉีดมดมานะครับ เราก็จะไปเอามาทำการฉีดทีหลัง เพื่อความมั่นใจนะครับ เรากรีดดูให้ลึกไปกว่านี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านดูภาพว่าเน่าคอดินหรือไม่นะครับ ถ้าหากว่าเกิดอาการเน่าคอดินนี่แสดงว่ามันจะต้องมีการเปื่อยลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่ง เนี่ยเราสำรวจดูชัดๆเลยนะครับ ขูดออกมาลักษณะอย่างนี้ ก็ทำให้เรามั่นใจได้ระดับหนึ่งว่าแผลข้างล่างนั้นไม่มีดูชัดๆนะครับ ปรากฏว่าข้างล่างนั้นเขาเปลือกเขาไม่เน่าไม่เปื่อย อย่างนี้มันทำให้เราสบายใจได้ว่าน่าจะเป็นอาการเริ่มต้น จุดใหญ่ก็คือตรงนี้แหละครับ รูเล็กๆตัวนี้ นี่แหละครับ น่าจะเป็นรูของมอดนะครับ ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไหน เห็นตัวไหมครับ ถ้าเห็นตัวก็โชคดีไปนะครับ อืมถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรใช้น้ำยาฉีดมดฉีดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อฉีดเสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้แหละครับ ในการที่เราจะทาซ้ำอีกทีหนึ่งอ่าโอเคนะครับ นี่คือการสำรวจเบื้องต้นนะครับ ลักษณะอาการที่เราเห็นเนี่ย เพราะฉะนั้นหน้าฝนเราจะต้องทำการเดินสำรวจดูบ่อยๆ ดูสภาพใบ ดูสภาพต้น แล้วก็ดูตรงโคนตรงต้น ถ้าเห็นตั้งแต่เนิ่นๆอย่างนี้เอาอยู่รักษาทัน โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ